ความยิ่งใหญ่ของไทยที่เรามีพระเจ้าแผ่นดินที่กอบกู้เอกราชของชาติไทย แล้วก็รวมแผ่นดินไทยให้กลับมาเป็นเอกราชอีกครั้งหนึ่งก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ครับ
ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยเป็นมหาราชเพียงองค์เดียวเอาเข้าจริงคือเป็นพระมหากษัตริย์ของไทยองค์เดียวที่มีสุสานอยู่ในประเทศจีน
ครับ
พี่เกิงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราจัดทริปไปเที่ยว ที่ซัวเถามาแล้ว ปีนี้เนี่ยเราก็จะจัดทริปไปที่ซัวเถาอีก
ครับ
ครับ
คือพระเจ้าตากสินเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเป็นกษัตริย์ไทยที่ไปมีสุสานอยู่ในเมืองจีนนะ
ครับ ครับ
จริงๆเป็นลูกหลานจีนคนเดียว
อืม
ที่มาเป็นกษัตริย์ในต่างประเทศ
คือจริงพระเจ้าตากสินคือคนไทยเชื้อสายจีน
ใช่
นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นช่วงที่ทาง <coughs> ชาวจีนเนี่ยเข้ามา มีเรียกได้ว่ามารับราชการอยู่ในช่วงปลายของกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก อย่างที่เราดูในถ้าใครชมในเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยก็จะได้เห็นว่า
ครับ
พระยาโกษาที่เป็น ที่เป็นคนที่ดูสมุหเสนาบดีที่ดูกระทรวงการคลังเนี่ยในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็คือคนจีน
อืม ครับ
นะครับในช่วงนั้น
ก็ทริปซัวเถาเนี่ยนะที่เราจัดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันออกมาดีก็คือว่าโรงแรมอาหารเส้นทางเนี่ยหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากนะเพราะนั้นเราก็ขออนุญาตที่ว่าจัดอีกทีนึง
ครับ ครับ
ปีนี้ก็คือวันที่สิบเก้ากันยายน
ครับ
นะแล้วก็นับไปอีกห้าคืนถึงวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากันยา
ถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับ
นะฮะก็จะกลับมาเมืองไทยทริปซัวเถาเนี่ยเราจะไปพักที่ซัวเถาสามคืนนะ
ครับ
ที่โรงแรมแมริออทที่ซัวเถาแล้วก็เราจะไปพักที่บ้านดินบ้านดินเนี่ยก็คือเป็นบ้านดินของบรรดา
ที่เป็นวงกลมนะครับ
จีนแคะนะฮะแล้วก็บ้านดินเนี่ยเขาเอามารีโนเวทใหม่ เป็นโรงแรมที่สวยมากแล้วก็พูดง่ายพอเข้าไปเนี่ย มันมีความสะดวกสบายห้องน้ำเนี่ยก็คือห้องน้ำแบบญี่ปุ่นเลยชักโครก ความสวยงามนี่เป็นญี่ปุ่นเลย
มีกล ปุ่มกดเพื่อชำระล้าง
ใช่ทั้งอย่างพูดง่ายว่าสบายสะอาดนะฮะอาหารอร่อยและอีกคืนหนึ่งเนี่ยเราจะไปพักที่เมืองเหมยโจวซึ่งเป็น
ครับ
เมืองหลวงของบรรดาจีนแคะนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวนี้เราก็จะไป พบบรรพบุรุษของชาวจีนแคะนะฮะชาวจีน แต้จิ๋วนะฮะแล้วก็มี ไปได้ทานอาหารฮกเกี้ยนอาหาร จีนแต้จิ๋วอาหารจีนแคะซึ่ง แต่ละมื้อเนี่ยอร่อยหมดเลย
ครับ
พอไปถึงเมืองแต้จิ๋วเนี่ยมันจะมีภัตตาคาร ที่มีจัดแสดงอาหารแบบแต้จิ๋วเอาไว้นะฮะแล้วเราก็ได้สั่งอาหารตามแบบนั้นเนี่ยหลายคนก็ชอบกันมากคือพูดง่ายๆว่า ตั้งแต่ไปทำทริปเมืองจีนมาเนี่ยทริปเมืองจีนที่อาหารอร่อยที่สุดเนี่ยคือทริปนี้แหละ
ครับ
ที่ลูกค้าที่ไปกับเราบ่อยๆเนี่ย บอกว่า สุดยอดเลยนะเพราะว่าเราก็สั่งอาหารที่ให้ให้ทานกันแบบจุใจนะทั้งที่เป็นอาหารทะเลเพราะแถบนั้นมันอยู่ริมทะเลหมดนะฮะแล้วก็
ครับ
จะได้ไปไหว้พระนะฮะก็จะมีศาลเจ้าพ่อเสือนะฮะ
ครับ ครับ
ศาลเจ้าพ่อ ศาลปอเต็กตึงนะฮะแล้วก็วัดนักวัดเต๋าวัดพุทธเยอะไปหมด
ครับ ฮะ ฮะที่พี่ตะเกิงพูดถึงศาลปอเต็กตึงเนี่ยพี่ตะเกิงก็คือศาลเจ้าไต้ฮงกงนะครับ
ใต้ฮงกง ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วไต้ฮงกงหรือเทพไต้ฮงกงเนี่ยก็คือ
ฮะ
เจ้าองค์เดียวกับที่ปอเต็กตึงที่เมืองไทยที่เราไปสักการะกันเนี่ยจริงๆไม่ใช่เทพเจ้าปอเต็กตึง
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่า ในอดีตท่านเคยเป็นพระจริงๆแล้วก็จำวัดอยู่ที่นี่ ซึ่งเราก็จะไปสถานที่จริงที่
ฮะ
<coughs> ไต้ฮงกงเนี่ยหรือพระไต้ฮงกงเนี่ยเคยเคยอยู่ที่นี่เคยจำวัดอยู่ที่นี่
คือ อ่า คือเป็นศาลเจ้าที่ผมมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนที่อื่นนะเพราะว่าภูเขาลูกนั้นเนี่ย
ครับ
คือสุสาน
ครับ
ที่ฝังศพ พวกที่แบบเป็นผู้ไร้ญาติอ่ะ
คือไต้ฮงกงเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการเป็นพระที่มี
ฮะ
มีเมตตากรุณาแล้วก็ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บที่ที่ขาดแคลนเงินก็ถึงได้เป็นปัจจุบันนี้กลายเป็นเทพของมูลนิธิปอเต็กตึง
ครับ ใช่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิม
ครับ
นะฮะซึ่งก่อนที่ชาวจีนจะออกทะเลมาที่ประเทศไทยหรือว่ามาออกไปพ้นทะเลเนี่ย
ครับ
ต้องไปไหว้ศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิม
ครับ
ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการ
เดินเรือ
เดินเรือนะฮะพูดง่ายว่าเป็นเทพยากรการเดินเรือเป็นกรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ แล้วก็เป็นเทพเจ้าที่คุ้มครองคนเดินเรือ
ผู้คน
คนเดินเรือจำนวนมากเนี่ยต้องสักการะเจ้าแม่ทับทิมก่อนที่จะออกเดินทาง
ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะฮะแล้วเราก็จะไปบริเวณที่เป็นท่าเรือตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง ที่มีเรือใบหัวแดง
ครับ
ที่สร้างด้วยไม้จำลองนะฮะซึ่งสมเด็จพระเทพเนี่ยได้เสด็จไปร่วมมือกับ ชาวจีนจากประเทศไทยแล้วก็ชาวจีนที่ แต้จิ๋วเนี่ยได้ร่วมกันเนี่ยพัฒนาให้เราเห็นว่าบรรพบุรุษชาวจีนจากคนไทยเนี่ยมาจากท่าเรือนี้แหละ
ครับ
นะซึ่งเป็นท่าเรือที่คนจีนเนี่ยไหลออกจากประเทศจีนในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยเยอะมาก แล้ว ที่นั่นเนี่ยเราจะได้ฟังตำนาน ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยว่าทำไมคนจีนถึงได้อพยพออกจากเมืองจีนเนี่ย
ครับ
ไปทั่ว ไปทั่วโลก
ครับ
นะแล้วมาเมืองไทยเนี่ยด้วยสาเหตุอะไร
ครับ
นะและปริมาณจำนวนที่มาเนี่ย เป็นเพราะอะไรนะ
ครับ
อันนี้จะได้ฟังแบบชนิดว่า เข้าใจเลยละเอียดนะ
ครับ
แล้วเราก็จะไปสุสานของ
สมเด็จพระเจ้าตากสิน
สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะซึ่งได้จัดไว้ใหญ่โตนะฮะก็ไปกราบสักการะท่าน
ครับ ครับ
ที่นั่นนะฮะ
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นทริปซัวเถานะฮะ
ครับหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าไปซัวเถาเนี่ยคนอื่นเขาจัดกันราคาไม่เหมือนกับที่เราจัดว่าเราเราจัดเที่ยวนี้ราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยเป็นเพราะอะไรพี่ชะเกิง
ก็เพราะว่าเรื่องของอาหารนะฮะเรื่องของโรงแรม
อาหารเราจะดีกว่าคนอื่น
อาหารเนี่ยเราก็แบบจัดเต็มนะฮะ
ครับ
แล้วก็
โรงแรม
โรงแรมที่พักคือรายละเอียดเนี่ยรวมทั้ง รถที่เราใช้เนี่ยนะก็จะเป็นรถที่แบบนั่งสบายนะฮะอันนี้ก็จะมีหลายๆอย่างที่จะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ต้องไปลองกับเราสักทีหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าหลายคนไปทริปซัวเถากับเราแล้วเนี่ยติดใจ